แล้วก็พูดถึงบทสวดแผ่เมตตาใช่ไหมครับ ซึ่งสวดกัน ซึ่งเป็นการสวดด้วยความเห็นผิดเข้าใจผิดกันนะครับ เป็นประเพณีที่ผิดทำกันมาช้านาน แล้วเราสวดแผ่เมตตา เพื่ออยากได้สิ่งที่ดี คือไม่อยากให้คนอื่นทำร้ายเรา การสวดแผ่เมตตาแบบนั้น มีเมตตาจริงๆหรือเปล่า หรือเป็นโลภะความต้องการ อยากได้สิ่งที่ดี และก็ไม่อยากได้สิ่งที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นก็เป็นโลภะไม่ได้มีเมตตาในขณะนั้น การสวดบทแผ่เมตตาจึงไม่ใช่เป็นการเจริญเมตตา เพราะเริ่มผิดด้วยจุดประสงค์ผิด เริ่มตั้งแต่อยากได้สิ่งที่ดี ไม่อยากให้คนอื่นมาทำร้ายเรา ก็เลยทำการท่องสวดบทแผ่เมตตา อยากให้ตัวเองมีความสุข ขอให้ตัวเองมีความสุขพ้นทุกข์ ขอให้คนอื่นมีความสุข เพื่อให้คนอื่นไม่เบียดเบียนเราถูกต้องไหมครับ นั่นก็เป็นความต้องการไม่ใช่เมตตา จึงสวดบทแผ่เมตตากันในสมัยปัจจุบัน ด้วยความเห็นผิด เพิ่มบาป ไม่ได้เป็นการเจริญของบุญ แต่เพิ่มบาปกับตัวเองโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นไปสวดแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวรไม่มี แล้วเราไปแผ่ให้สิ่งที่ไม่มีได้อย่างไร พระพุทธเจ้าทรงแสดงข้อความไว้ในธรรมปริยายสูตรครับว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นกำเนิด เป็นต้น ความหมายก็คือเราเนี่ยครับมีกรรมเป็นของของตน ไม่มีเจ้ากรรมนายเวรให้เราได้สิ่งที่ดีหรือไม่ดี กรรมของตัวเองที่ทำนั่นแหละครับ เป็นกรรมที่จัดสรรให้เราได้สิ่งที่ดีหรือไม่ดี จึงไม่มีอำนาจพิเศษหรือบุคคลใดที่จะมาทำอะไรเราได้ ตอนเกิดใครทำให้เราเกิดครับ เจ้ากรรมนายเวรหรือเปล่า ก็ไม่ใช่ ก็เพราะกรรมของตนเอง ตอนตายใครทำให้เราตาย ก็กรรมของตัวเอง การที่เราจะได้สิ่งที่ดีหรือไม่ดี ก็เพราะกรรมของตัวเอง ดังนั้นจึงไม่มีบุคคลใดทำอะไรเราได้เลยครับ ถ้าเราไม่มีกรรมที่ไม่ดี พระเทวทัตครับ จะทำอะไรพระพุทธเจ้าไม่ได้เลย ถ้าพระพุทธเจ้าไม่มีกรรมของพระองค์ เพราะพระองค์เคยไปทำร้ายไปกลิ้งหินบุคคลอื่นให้ตาย ทำให้เศษของกรรมทำให้ถูกพระเทวทัตกลิ้งก้อนหินแล้วก็ทำให้พระบาทให้ห่อ เพราะพระองค์มีกรรมเป็นของพระองค์ ไม่ใช่พระเทวทัตเป็นเจ้ากรรมนายเวร เพราะความไม่รู้ยึดถือว่ามีเรามีสัตว์บุคคล จึงคิดว่ามีเรามีคนนั้นมีคนนี้ ตอนที่ก้อนหินตกหล่นใส่หัว ก้อนหินเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราหรือเปล่า ไม่ได้คิดอย่างนั้นใช่ไหมครับ แต่กรรมของบุคคลนั่นแหละ เป็นปัจจัยทำให้ไม่ว่าอยู่ที่ไหน ก็ถูกก้อนหินตกใส่หัว ตอนที่หมอผ่าตัดเราและเราเจ็บ หมอเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือเปล่าครับทำให้เราเจ็บ การเจ็บก็เป็นผลของกรรมที่ไม่ดี เพราะกรรมไม่ดีเป็นปัจจัย ไม่มีใครทำให้เราเจ็บ เจ็บเป็นเจ็บ เจ็บเป็นธรรมะ รวมถึงความรู้สึกเจ็บก็มีจริง ก็เป็นผลของกรรม ซึ่งเป็นวิบาก เป็นแต่เพียงธรรมะซึ่งเป็นขันธ์ห้าเท่านั้น ที่มีแต่กรรมกิเลสวิบาก มีแต่ธรรมะซึ่งเป็นไป จึงไม่มีเจ้ากรรมนายเวร มีแต่กรรมเป็นปัจจัย เกิดผลของกรรมเกิดขึ้น ซึ่งเป็นธรรมะทั้งหมด และการเจริญเมตตาเกิดขึ้นได้ เพราะเห็นโทษของความโกรธนะครับ บางคนไม่ได้เห็นโทษของความโกรธเลย แต่อยากได้สิ่งที่ดี อยากให้คนรัก อยากให้เจ้ากรรมนายเวรไม่ทำร้าย อยากให้เทวดารักษา นั่นก็ไม่ใช่เป็นการเห็นโทษของกิเลสคือโทสะเลย แต่อยากได้สิ่งที่ดีจึงท่องสวดบทแผ่เมตตา นั่นก็ไม่ใช่เป็นการเจริญเมตตา แต่เป็นการเจริญโลภะนั่นเอง เพราะฉะนั้นจึงต้องเป็นผู้ที่เห็นโทษของกิเลสตั้งแต่ต้น ด้วยการมีปัญญาความเห็นถูก เห็นโทษของโทสะ จึงเจริญเมตตาได้ เมตตาจะเจริญได้ก็ด้วยการเห็นโทษของอกุศล และฟังพระธรรม จึงรู้ว่าควรมีความหวังดีกับสัตว์อื่น ดังที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงข้อความไว้ในพระไตรปิฎกว่า ข้อความในราชสูตรครับว่า ใครๆได้ตรวจตราทุกทิศแล้ว ย่อมไม่เห็นว่ามีใครที่จะรักตน เพราะฉะนั้นคนอื่นก็รักตนเช่นกัน จึงไม่ควรเบียดเบียนคนอื่น นี่คือการฟังพระธรรมแล้วทำให้เกิดความเห็นถูกและเกิดเมตตาใช่ไหมครับ ทุกคนก็รักสุขเกลียดทุกข์ ทุกคนก็รักตัวมากที่สุด ทุกคนก็ไม่ชอบคำไม่ดีใช่ไหมครับ ตัวเราก็ไม่ชอบ คนอื่นก็ไม่ชอบ ควรหรือที่เราจะพูดสิ่งที่ไม่ดี พูดคำที่ไม่ดีกับคนอื่น ก็เป็นโทษกับตัวเองใช่ไหมครับ ที่เราพูด และก็ไม่ได้มีเมตตา ดังนั้นทุกคนรักสุขเกลียดทุกข์ และก็รักตนที่สุด ตัวเราก็รักสุขที่สุด รักตัวเองที่สุด จึงไม่ควรทำสิ่งที่ไม่ดีกับคนอื่น นี่คือการคิดพิจารณาถูกจากการฟังพระธรรม โดยไม่ใช่เป็นการสวดท่องบทแผ่เมตตา พอเราคิดพิจารณาถูกด้วยความเห็นถูก จิตที่ดีเกิดขึ้น เมตตาจิตก็เกิดขึ้น แทนที่เรากำลังจะเบียดเบียนเขา ก็หวังดีกับเขา เพราะได้ฟังความเห็นถูกว่าคนอื่นเขาก็รักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกัน ควรที่จะไม่เบียดเบียนคนอื่นนั่นเอง ตามข้อความในราชาสูตร และเข้าใจผิดในเรื่องของการแผ่เมตตาไปทั่วกับสรรพสัตว์ทุกทิศ ความจริงแล้วบุคคลนั้นต้องมีกำลังของเมตตาซึ่งมีกำลังเป็นเมตตาฌานแล้ว เราจริงใจหรือเราหลอกตัวเองครับ ไม่ต้องถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายครับ แค่คนที่เรารักคนใกล้ตัว แค่สุนัขที่เราเลี้ยง เราเมตตาจริงๆหรือเปล่า หรือเราติดข้องในบุคคลนั้นในสิ่งนั้น เป็นโลภะเป็นความต้องการ กับคนที่เราไม่ชอบมีไหมครับ แค่นึกถึงคนที่ไม่ชอบ เมตตาหรือเปล่า ดังนั้นเมตตาจะมีได้ไม่ใช่เพราะการสวดแผ่เมตตา และคนที่จะแผ่ไปทุกทิศทั่วทุกสรรพสัตว์ต้องเกิดจากการเจริญเมตตา เกิดจากจิตที่ดี จนได้ฌานสงบจากกิเลส คนที่จะเจริญเมตตา ได้ฌาน ต้องเห็นโทษของกิเลส แต่บุคคลเหล่านั้นอยากให้คนรัก อยากให้ได้สิ่งที่ดี นั่นเริ่มจากกิเลสจึงไม่ใช่เป็นการเจริญเมตตา เพราะฉะนั้นก็เริ่มจากความเข้าใจผิด เริ่มจากกิเลส จึงไม่ใช่เป็นการเจริญเมตตา แต่เป็นการเจริญโลภะความต้องการนั่นเอง ดังนั้นไม่ใช่สามารถแผ่ไปได้ทุกทิศ การแผ่ซึ่งเป็นเมตตาเจโตวิมุตติ จึงหมายถึงจิตที่หลุดพ้นด้วยเมตตาฌาน ได้ถึงฌานแล้วนั่นเอง ดังนั้นคำที่อ้างว่าเมตตาเจริญ แม้เพียงหยดน้ำนมโค หรือเพียงลัดนิ้วมือเดียว ชื่อว่าทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ต้องเข้าใจครับว่าต้องเป็นเมตตาเจโตวิมุตติพูดถึงได้ฌาน ไม่ใช่เมตตาเล็กๆน้อยๆ นั่นเป็นความเข้าใจผิด ดังนั้นการศึกษาพุทธวจนะด้วยความเข้าใจผิด ก็เป็นการเข้าใจเมตตาผิดนั่นเอง แล้วก็คิดว่าต้องแผ่เมตตาไปทั่วสรรพสัตว์ แค่ขณะคนใกล้ตัวยังไม่มีเลย ยังเป็นโลภะกับคนใกล้ตัว แยกไม่ออกระหว่างโลภะกับเมตตา ก็เป็นผู้ที่ไม่ใช่เจริญเมตตานั่นเอง ทั้งหมดจึงเป็นเรื่องของปัญญานะครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องของทำโดยที่ด้วยความไม่รู้นั่นเองครับ และข้อคิดที่ทำให้เกิดเมตตาโดยที่ไม่ต้องท่องบทแผ่เมตตาเช่น เราอาจจะเห็นกันเป็นครั้งสุดท้าย เราไม่รู้เลยครับว่าที่เรามาพบกันเจอกัน อาจจะเป็นการเห็นกันครั้งสุดท้ายแล้วไม่ได้เห็นกันอีก เพราะความตายก็ได้พรากบุคคลนั้นไป เพราะฉะนั้นก่อนจากไปเราควรทำไม่ดีกันไหม หรือเราควรเมตตาหวังดีกัน ทุกคนต้องตายครับ แต่ก่อนตายก็ควรทำดีกัน เป็นจิตที่เป็นมิตรกัน เพราะจะได้เป็นการจากไปโดยไม่เดือดร้อนใจ ว่าเราได้ทำหน้าที่ของมิตร การให้พระธรรมความเห็นถูกก็เป็นมิตรที่หวังดี ดังนั้นใครก็ตามครับที่กล่าวคำจริงตามคำพระพุทธเจ้า ติเตียนในสิ่งที่ควรติเตียนเพื่อให้เขาเกิดกุศล สรรเสริญในสิ่งที่ควรสรรเสริญเพื่อยกย่องคุณความดี เกิดปัญญาความเห็นถูกและแสดงความจริงของธรรมะ พระพุทธเจ้าติเตียนสิ่งที่ควรติเตียน สรรเสริญสิ่งที่ควรสรรเสริญ แสดงความจริงของความเป็นธรรมะด้วยจิตที่เมตตาหวังดี การแสดงความจริงให้เขาเกิดปัญญาความเห็นถูก จึงเป็นความหวังดี เป็นมิตรที่ประเสริฐ แต่บุคคลใดก็ตามครับ ไม่แสดงความจริง คิดว่าหวังดี แต่แสดงสิ่งที่ผิด หรือกล่าวสิ่งที่ผิด ก็เป็นการหวังร้าย แม้ความหวังดีมี แต่พูดสิ่งที่ผิด ก็เป็นความเห็นผิด ดังนั้นเราจะเจอกันอีกไม่นาน ควรที่เราจะแสดงคำจริงของพระพุทธเจ้า เพื่อการเกิดปัญญาความเห็นถูก เกื้อกูลกันและกัน เกิดเมตตาในชีวิตประจำวันนั่นเองครับ ซึ่งการเจริญเมตตาข้อความในอนุโสจิยชาดก พระโพธิสัตว์ก็แสดงความจริงว่า ทุกคนต้องตาย คนที่ยังอยู่ก็ควรที่มีเมตตากัน คนที่ตายไปแล้วก็ไม่ควรเศร้าโศก ความหมายก็คือ อยู่ด้วยกันยังไม่ตายจากกัน ก็ควรทำดีต่อกันเท่าที่ทำได้ ทั้งกายวาจาใจ เห็นถึงประโยชน์ของความเป็นมิตรกันว่าเป็นเรื่องของความเบาสบายใจ ผิดนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยกัน แล้วก็เข้าใจกัน แล้วก็ช่วยกันดำรงคำสอน เผยแพร่ความจริงที่ถูกต้อง รวมถึงเห็นประโยชน์ของความดี ที่เราจะช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นทางกายวาจา มีการงานเล็กน้อยก็สามารถเจริญเมตตา กายกรรมต่อหน้าและลับหลัง สามารถช่วยการงานต่อหน้าได้ ลับหลังก็ช่วยงานเขาได้ เจริญเมตตาด้วยวาจาต่อหน้าและก็ลับหลัง คือพูดดีกับบุคคลอื่นด้วยความเมตตา ไม่ใช่เป็นการพูดวาจาว่าบุคคลนั้นด้วยโทสะ ไม่ใช่ด้วยความหวังดี ว่าบุคคลอื่น พูดคำที่กระทบกระเทียบ คำล้อเลียนเป็นต้น ก็ไม่ใช่เป็นการเมตตา แต่ถ้ารู้ว่าบุคคลอื่นก็ไม่ชอบวาจานั้น ก็ควรพูดวาจาที่ดี ทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลัง ลับหลังก็ไม่นินทาว่าร้ายกัน ก็พูดคำที่ดีกับบุคคลอื่น ก็เป็นความเป็นมิตรกันนั่นเอง ใจมโนกรรมทั้งต่อหน้าลับหลัง ก็หวังดีกันทั้งกายวาจาใจ ก็เป็นการเจริญเมตตาที่ถูกต้องนั่นเองครับ และทุกคนครับในสังสารวัฏที่ยาวนาน ก็เคยเกิดมาเป็นญาติเป็นมิตรกันมาหมดแล้ว รู้ไหมครับว่าเราเกิดตายนับชาติไม่ถ้วน บางคราพระเทวทัตก็เกิดเป็นบิดา เกิดเป็นลูก เกิดเป็นอะไรกับพระพุทธเจ้า ท่านพระอานนท์พระพุทธเจ้า ก็เคยเกิดกันมาความสัมพันธ์กันมาทั้งหมด ในสังสารวัฏของสัตว์โลกก็เหมือนกันครับ คิดว่าคนนี้เป็นศัตรูเรา บางคราวก็เป็นมิตรกับเรา ดังนั้น เมื่อเราคิดว่าบุคคลนี้เคยเป็นพ่อแม่เราก็ได้ เป็นลูกเราก็ได้ เราควรเป็นผู้ที่เป็นมิตรจริงใจหวังดีกัน ก็เป็นผู้ที่เกิดจิตที่ดีหวังดี ก็เป็นความเห็นถูกด้วยเมตตาจิต ในความเข้าใจถูกว่าเคยเป็นมิตรเป็นเพื่อนกัน ในสังสารวัฏ และการที่เราเกิดมาในชาติใดชาติหนึ่ง ได้มีโอกาสช่วยกันเผยแพร่พระธรรม เป็นมิตรกันช่วยกันเผยแพร่ความจริง และเกิดปัญญาความเห็นถูก ก็เป็นฐานะเป็นเพื่อนเป็นมิตรที่ประเสริฐที่สุด ที่จะดำรงคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองครับ และที่สำคัญครับ ใครที่โกรธคนอื่น เมื่อเราโกรธแล้ว เราสามารถทำให้คุณความดีเขาเปลี่ยนไปได้ไหม บางคนโกรธคนอื่น คนนั้นไม่ได้รู้ตัวเลยครับว่าถูกโกรธ คนที่โกรธก็โกรธอยู่นั่นแหละ ไม่สามารถให้คุณความดีของคนที่ถูกโกรธเปลี่ยนไปได้ จึงควรที่จะโกรธบุคคลนั้นไหม หรือควรที่จะหวังดีมีเมตตากัน นั่นคือความเป็นเพื่อนกันของสังสารวัฏที่ประเสริฐนั่นเองครับ เรามีเมตตาจริงๆหรือเปล่า พอเห็นคนกระทำไม่ดีตามข่าวต่างๆ เราก็โกรธบุคคลนั้นสาปแช่งอยากให้เขาตาย นั่นคือเราไม่ได้มีเมตตา ขณะจิตนั้นต้องไปท่องเมตตาไหมครับ แต่เมื่อใดก็ตามที่เรามีความเห็นถูก หวังดีกับบุคคลอื่น เห็นใจคนที่ทำชั่วทำไม่ดี เขาต้องได้รับกรรมใช่ไหมครับ จะไปทับถมเขาทำไม ก็ควรเห็นใจ หวังดีกับบุคคลนั้น ช่วยเท่าที่ช่วยได้ แต่ไม่ทำร้ายซ้ำเติมใจของเรา ที่จะเป็นคนที่สาปแช่ง อยากให้เขาได้รับกรรมชั่วเร็วๆ ก็เป็นผู้ที่ไม่มีเมตตาในขณะนั้น ดังนั้นการเจริญเมตตาจึงไม่ใช่เป็นเรื่องของการสวด แต่เป็นเรื่องของความเห็นถูก เกิดปัญญาความเข้าใจถูก เห็นโทษของกิเลส อันเกิดจากการฟังพระธรรมนั่นเองครับ ก็ขออนุโมทนาในกุศลของทุกท่านนะครับ ร่วมรับฟังธรรมะในวันอาสาฬหบูชา ขออนุโมทนาครับ